ครับสวัสดีครับ วันนี้มีวัยรุ่น Adv350 นะครับ แต่งเป็นแนว touring นะฮะ สีแดงเลยนะครับ มีกันล้มนะอันนี้คุ้มนะ สนับสนุนให้ใส่นะครับ ส่วนสปอตไลท์ก็จะใส่ไม่ใส่ก็ค่อยว่ากัน ใส่แล้วก็อยากจะ ให้ความเห็นไว้นิดนึงนะครับ เปิดเฉพาะในเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่บนดอยนะครับ อยู่บนเส้นทางที่ มีหมอกลงนะ ในช่วงฤดูนี้ก็ยังอาจจะยังได้ใช้อยู่นะ ในเมืองอย่าเปิดนะครับ ขอร้องเลยนะครับ แสบตานะครับ แสบตา แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับ ตำรวจจับเราได้นะครับ ไม่ต้องโวยวายนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย โจ้งๆอย่างเงี้ย ตำรวจจับได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีกฎหมายอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะใส่คุณจะต้องมีฝาครอบ มีถุงครอบนะฮะ คุณจะเห็นได้จากออฟโรดรุ่นเก่าๆนะฮะ ยุค 90 นะครับ เขาจะมีฝาครอบอยู่ ยี่ห้ออะไร เปียนะ เดนจิ อะไรพวกเนี้ยนะ โอเค เราไปทำโช้คของเราต่อ ครับก็เป็นโช้คที่เรานำมาติดตั้งในรถนะครับ Adv350 นะครับ ก็ทำการไขทองน็อตแผงคอนะครับ เบอร์ 14 นะครับ แต๊กๆพอนะครับ ข้างซ้ายนะครับ แต๊กๆนะครับพอนะครับ ไขแรงนะครับ กระบอกบุบนะครับ โช้คเสียหายนะครับ ครับก็ติดตั้งล้อ ติดตั้งบังโคลน ติดตั้งปั๊มเบรกนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเบรกที่แนะนำนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะอัปเกรดนะครับ เพราะว่าตัวติดปั๊มมาตัวนี้ก็เป็นเกรดธรรมดานะครับ ไม่ได้ประสิทธิภาพดีมาก นะครับ ก็แนะนำเป็น Brembo Center นะครับ เบรกหยุดสั่งได้นะครับ ระยะเบรกสั้นนะครับ ทนความร้อนสูงนะครับ เบรกในนาทีที่คับขันนะครับ เชื่อถือได้นะครับ ทำการติดตั้ง คาลิปเปอร์เบรกนะครับ ไข torque นะครับ ทำการไข torque น็อตเพลาล้อนะครับ น็อตล็อกแกนเพลาอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น safety นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปให้ทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ Adv350 นะครับ อยากได้ feeling นุ่มหนึบนะครับ เน้นขี่ทางดำแล้วโช้คไม่เต้นเยอะนะครับ เพราะของเดิมนี้เต้นให้ตัวเยอะเกินไปนะครับทำการ setting น้ำมันโช้คใหม่นะครับ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะจนรถก็จะนิ่งขึ้นนะครับ ขี่ในความเร็วสูงแล้วก็จะมั่นใจนะครับ แล้วก็แฮนด์นะครับ ไม่ตีมือชานะครับ ในความเร็วต่ำในความเร็วสูง ก็จะปลอดภัยมั่นใจนะครับไงนิ่มไหม